องปลูกต้นมะพร้าวนะครับใช่ยำหัวปลีใส่ไก่คือแบบอร่อย
โอเคครับนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีช่วงเกือบเที่ยงแล้วนะครับเนาะก็ที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะพอดีมาช่วยงานนะครับเป็นวันที่ พาหลานมาดูแพะ นี่เลยก็รดน้ำนะน้ำจากโซลาร์เซลล์นั่นเอง แดดดีนะครับวันนี้แดดช่วงเช้าๆช่วยน้องปลูกต้นมะพร้าวนะครับคือน้องคู่แฝดของผมเนี่ยคือต้องไปที่ระยองนะครับไปรับคนงานเนาะช่วงเนี้ย น้องเนี่ยก็มีงานนะครับงานก่อสร้างหรือว่างานสร้างบ้านนะครับที่แถวจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับก็เลยต้องไปรับคนงานเพิ่มนะครับแต่ช่วงนี้ก็เลยมีเวลาผมก็เลยมาช่วยน้องนะครับแล้วก็มีน้องสองคนนะครับที่ปลูกต้นมะพร้าวของ 2-3 วันก่อนนั่นเองนะครับก็เห็นข้างหลังไหมเอ่ยนะครับบรรยากาศเขียวขจีเป็นนาปรังนั่นเองนะครับนาปรังที่พ่อเป็นคน ทำเนาะ ถามว่าได้อะไรบ้างไม่ได้อะไรมากมายหรอกครับได้แค่ข้าวเนาะว่าแต่ก็มีน้ำเพราะว่าที่นี่มีโซลาร์เซลล์ครับถ้าใครดูคลิปเก่าของผมเนี่ยที่ผมมาตอนปีที่แล้วที่ผมถ่ายคลิปตอนที่ อะไรนะทำบ้านนะครับเป็นบ้านสวนตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตรงนี้เอ่ยเนี่ยครับก็ถามว่าเสร็จไหมก็ไม่เสร็จครับแต่อยู่ได้ไหมอยู่ได้นะเพราะว่า บ้านมีหลังคาใช่ไหมครับแล้วก็อากาศมันจะผ่านมาคืออากาศมันเย็นทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงมกราคมด้วยอากาศก็จะเย็นสบายๆเนาะไก่ร้องนะครับมีไก่ชนมีไก่ไข่นะครับ แล้วก็เป็ดไม่มีเนาะมีควายอยู่ 4-5 ตัวเป็นควายของพ่อนะครับกล้วยน้ำว้าเนาะมีอยู่ กล้วยนี้ก็ แก่ยังเอ่ยยังไม่แก่เนาะ เนี่ยครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น เรียกว่า มะยมเนาะมะยมยังไม่มีลูกนะครับปีนี้ แต่ปีก่อนมีลูกอยู่ โล่งมากเลยต้นมะยมใบยอต้นยอเนาะยออ่อนๆเลยนะครับนี่ แบบ ทำอะไรได้บ้างแกบอกว่าจะทำห่อหมกอะทำห่อหมกได้นะครับ ถ้าแบบบ้านเราเนี่ยก็แบบถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศใช่ไหมจะไม่มีเนาะ แต่คือที่นี่มีนะครับมีเป็นลูกมีเป็นใบอ่อนๆท่านก็จะเป็นต้นกล้วยที่แบบสูงมากตรงนี้ ผมว่าตรงนี้แถวนี้เคยเป็นแบบ ที่เลี้ยงควายแต่ก่อนเนาะแล้วแบบ มันจะมีแบบ ปุ๋ยเยอะ ต้นก็เลยสูงมากนะครับ ซูมเข้าไปนะครับนี่ก็จะเป็น พ่อนะเคยทำแบบ ยำหัวปลีใช่ยำหัวปลีใส่ไก่คือแบบอร่อย อร่อยมากเลย เนี่ยครับทุกคนผักกระเฉดน้ำเนาะแล้วแบบ ไม่ได้เก็บไปกินสักทีอะครับ ผักกระเฉดอะ ที่ไปทำแกงส้มเนาะแล้วก็ จะมองไปนะครับที่จะเห็นที่ รถกระบะนะครับของพ่อที่ยังบรรทุก ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับอีกฝั่งหนึ่งที่ต้องปลูกไว้ประมาณสัก20ต้นนะครับก็ แต่ที่บ้านเนี่ยก็ยังมีเหลืออยู่นะต้นมะพร้าวน้ำหอม เนี่ยครับบรรยากาศ เต็มๆเลยนะครับของ บรรยากาศ บ้านชายทุ่งนะครับที่ ปลูกมะพร้าวแต่หมวกที่เป็นแบบหมวกก่อสร้างที่ผมทำครั้งก่อนคลิปที่แล้วใช่ไหมมันไม่มีอ่ะ ก็ต้องใช้หมวกนี้แทนนะครับ ตอนเด็กๆใช่ไหม ตอนเด็กๆผมเนี่ยแบบขึ้นแบบโอ้แบบเป็นเด็ด ลูกมันกินแล้วมันหวานอ่ะ สีแดงๆเนาะ บ้านเราเขาเรียกว่าตะขบนะครับ ลูกแดงๆลูกแบบออกส้มๆนิดหน่อยเนี่ยอันนี้คืออร่อยนะครับแกงขี้เหล็กใส่กะทิใส่แคบหมูคือแบบอร่อยมากอร่อยจริงๆนะครับ ที่ออสเตรเลียก็แพงนะ แต่ที่นี่ก็มีนะครับพอดีให้น้องนะครับ ผัดหมี่เดี๋ยวเรามาดู ผัดหมี่ให้เรากินนะครับนี่เลย บรรยากาศลูกทุ่งเลยนะครับ หอมมากขนาดยังไม่ปรุงเครื่องนะครับ ผงวิเศษนะครับชูรส ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย อยู่ออสเตรเลียไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ครับแต่อยู่นี้ก็คือกินบ่อยมากเลย น้ำตาลนะครับ คิดว่าได้อยู่พอดีเลยอ่ะใช่ เนี่ยครับทุกคนผัดหมี่สูตร บ้านนาของเรานะครับ อร่อยน่ากินมากเลย มาครับมากินสะเดาด้วยกัน เพิ่มความขม ยังต่ำประมาณ5 ปีที่ผมไม่ได้กินอ่ะ จริงนะ อร่อย อร่อยไหม อืม
มามามา ป่าป่าป่าแค่พอนอน พี่เอ็มเปิดประตูบ้านให้หน่อย
ติดเน็ต fiber optic ว้าว อินเทอร์เน็ตเคเบิลทีวี เอ้ยไม่ใช่อินเทอร์เน็ตเคเบิลอินเทอร์เน็ต fiber optic <laughs> ZTE ไก่อบปี๊บที่เป็นอยู่บนเตาอ่ะ <laughs> โอเคครับนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูเป็นไงบ้าง
ตอนนี้น่าจะสุกประมาณ มีเดียมกำลังสุกกำลังพอดีกำลังจะกินเลยนะ
ว้าว อร่อย
เน็ตก่อน แล้วก็เฮียทักกู
ข้างในเครื่องในแบบยั่วๆเลยนะครับ
โยกโยก
กลิ่นหอมมาก มีแต่เครื่องเทศเลยอะ
เฮ้ยไม่ได้ยังปล้ากูกินเหล้านะเว้ยกูขับรถมือ
ตะไคร้ หอมมาก
แค่กินพอแล้วแค่นี้เดี๋ยวกูกินน้ำส้มมัน
อร่อยมาก